สวัสดีค่ะวันนี้ป้านัดลูกมาทานอาหารเย็นกันที่เยาวราชนะคะเมนูแรกที่เจอกันนี่เลยค่ะ
กล้วย
ก็จัดไป1ชุดค่ะ50 บาทค่ะ ของโบราณหาทานยากนะคะก็อร่อยดีค่ะ ไปต่อเมนูที่2
พิซซ่าไดมารูนะคะ
จัดไปอีก1ชุดค่ะแต่วันนี้เราตั้งใจจะมาทานนี่ค่ะก๋วยจั๊บน้ำใสค่ะร้านไหนมีโต๊ะว่างเนี่ยรีบเข้าไปเลยค่ะ คิวยาวๆค่ะแต่ก็ไม่วายที่จะสั่งอาหารอื่นๆด้วยนะคะ ขอบอกว่าได้ทานคำแรกก็อื้อฮือมันชื่นใจสุดๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแม้แต่น้ำก็ไม่มีเหลือไปต่อของหวานค่ะลูกสาวเรา เข้าไปอยู่ในร้านเขาแล้ว <chuckles> รังนกแปะก๊วยค่ะ มาถึงที่นี่จะต้องทานกันทุกคนค่ะ ครอบครัวเราชอบมากๆค่ะ
ป้านั่งกินอะไรคะ
ขอบอกว่ามันชื่นใจสุดๆเลยล่ะค่ะ
เอ
แก้วของป้านี่ก็150 บาทค่ะ ทานเสร็จเรียบร้อยก็
น่ากินมาก
หิ้วกลับบ้านมาอีกด้วยนะคะ
อะไร
ไปเดินย่อยค่ะไปเจอขนมปังไส้ทะลักค่ะอดไม่ได้ค่ะไส้ช็อกโกแลตสักหนึ่งชิ้น <chuckles> มันทานยากค่ะเปื้อนปากไปหมดเลยแหละค่ะค่อยๆทานไปค่ะเดินไปทานไปเยาวราชเนี่ยของทานเยอะแยะมากมายจริงๆค่ะ นี่ค่ะมาสะดุดร้านนี้จะต้องแวะค่ะร้านนี้อร่อยค่ะ เขาจะมีหูฉลามกระเพาะปลานะคะผัดหมี่ค่ะ วันนี้ป้าก็จะสั่งหูฉลามค่ะ แล้วก็ผัดหมี่ค่ะ ไฟเนี่ยลุกโชนอยู่ตลอดเลยล่ะค่ะหมี่ของเขาเนี่ยจะหอมควันไฟนะคะแล้วก็กลิ่นของกระทะค่ะ หมี่เนี่ยดูเหมือนจะไม่อร่อยนะคะแต่รสชาติของเขาเนี่ยอร่อยจริงๆค่ะ จะมีเป๋าฮื้อซอยเส้นเล็กๆใส่ไปด้วยนะคะ จานนี้ก็100 บาทค่ะ มาแล้วค่ะ หูฉลามของเราเดือดปุดๆมาเลยค่ะอร่อยสุดๆค่ะแค่ใส่มัสตาร์ดไปนิดหน่อยก็สุดยอดแล้วล่ะค่ะ
ร้อนนะ
ขนาดอิ่มๆนะคะก็ทานไม่มีเหลือค่ะเพราะว่ามันอร่อยจริงๆค่ะ
ยังไม่หยุดกินอีกเหรอคะ มีน้ำด้วยนะ
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าแน่นท้องแล้วล่ะค่ะแต่ก็อดไม่ได้ค่ะนี่ค่ะคิวยาวๆก็ยังรอค่ะ